ทุกคนครับ เวลาที่ดูนักเตะแข้งสายฟ้า ต้องเปิดไฟห้องให้สว่าง และอย่าดูใกล้ทีวีเกินไปนะครับ
稲妻チャレンジャー。
นักเตะแข้งสายฟ้า
どん底弱気をパンチ、トンチを効かせてスライディング、泥んこまみれが勇ましく光るぜ。貪欲チャレンジ精神、どんくらいめげずにファイティング、悔しい気持ちもパワーに変えようぜ。汗かきべそかき夢育ち、根っこはマグマ稲妻式、傷だらけの雑草侍、見た目オンボロ中身骨太。 Stand up stand up 立ち上がりよ、勇気のシンボル稲妻マーク。 Stand up stand up 立ち上がりよ、掲げよう勝利のフラッグを。 Stand up stand up 立ち上がりよ、稲妻イレブン、稲妻稲妻ヒーロー。
อัคคีสลาตัน
เป็น กูดพ็อกเก็ต เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ย
ฮะเอ้ยเออ
การแข่งสิ้นสุดแล้ว กรุณา save ข้อมูลของ simulator ด้วย การแข่งสิ้นสุดแล้ว กรุณา save ข้อมูลของ simulator ด้วย
<laughs> วิเศษเลยใช่ไหมผู้บัญชาการเหล่านักรบฟุตบอลที่ถูกควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนผมภูมิใจ
แบบนี้นี่เอง ทั้งโปรแกรมข้อมูลของอีกฝ่ายก็ทำขึ้นมาได้ดีมาก
โปรแกรมนี้สามารถวิเคราะห์ทีมคู่ต่อสู้ได้อย่างสมบูรณ์เลยล่ะครับ และผู้เล่นที่ได้ชื่อว่า Soccer Cyborg เหล่านี้ จะทำให้เห็นชัยชนะอย่าง perfect ในการแข่งจริง
ชนะงั้นเหรอ ฉันไม่ต้องการชนะนอกจากได้ทำลายไลมงซะ ก็แค่งานกำจัดแมลงเท่านั้น
ขอโทษนะครับ อะไรกัน ก็เหมือนกับการปัดขี้ยังลบทิ้งนั่นแหละครับ ต่อให้คนนั้นเป็นโกเอ็นจิก็เถอะ
ตอนแข่งตัดสินริมแม่น้ำโอเค ไปเลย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 ทางซ้ายทางซ้ายกดดันมากขึ้นกว่านี้หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโอเคประกบเอาไว้เรารีบตามไปเลย
สุดยอดเลย ความสามารถเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะ
จ้าตั้งใจกันแบบนี้นะต้องชนะต่อไปอีกแน่ๆ
มัดเพลิงเลือดเดือด
โอ้ยยอดเลยนะ
เยี่ยมมากเลยนะเนี่ย
รู้สึกพักเนี่ยมีคนมาดูเยอะกว่าเดิมมะ จริงด้วยสิครับ
เป็นอะไรกันเนี่ยฮะขาอย่าหยุดสิ
หรือว่านี่ก็มีในที่สุดอะ
อะไรฮะ
ก็แฟนคลับพวกเราไง
เฮ้ยแฟนคลับของพวกเราโอ้โหเยอะแยะเหมือนกันฮะแฟนคลับเรา
อ๋อฉันถูกจับตามองอยู่เหรอ
กล้องนี่หันมาทางนี้แล้วอะ
โอ้
นี่แหละปัญหาละ ออกรถเร็ว
อีกไม่นานคงมีทีวีมาสัมภาษณ์พวกเราอะเนาะ
เริ่มประหม่าแล้วล่ะครับกัปตันขอไปห้องน้ำก่อนได้ไหมครับ
นี่มาซ้อมต่อกันได้แล้วต้องค้นคว้าเรื่องท่าไม้ตายกันอีกเยอะเลยนะ
จะ
ไม่ใช่ที่จอดรถนะสนามฟุตบอล
ฉันขอห้ามการซ้อมท่าไม้ตาย
ฮะ
คุณนัสมิ
อยู่ๆมาพูดอะไรของเธอเนี่ยถ้าไม่ฝึกท่าไม้ตายแล้วจะชนะฟุตบอลฟรอนเทียร์ได้ยังไงกันเล่า
พวกนายมองไม่เห็นนั่นเหรอ
ฮะนั่นไหนอ่ะก็แฟนคลับของพวกเราไง
นั่นไม่ใช่แฟนคลับหรอกแต่เป็นหน่วยสอดแนมของโรงเรียนอื่น
จืด
มาเก็บข้อมูลของพวกเราเนี่ย
ทีมโนเนมแต่เอาชนะโรงเรียนเทโคคุได้ แถมยังชนะต่อเนื่องมาเรื่อยๆเป็นเรื่องปกติที่จะต้องเจอ
เข้าใจแล้วพอถูกสอดแนมแบบเนี้ยก็จะทำให้ศัตรูเห็นการซ้อมท่าไม้ตายของพวกเราไปด้วยสินะคะใช่ไหมคะ
เลยชก
ถูกต้องละเพราะฉะนั้นฉันถึงห้ามซ้อมนี่ล่ะ
ถ้าถูกศึกษาท่าไม้ตายไปเราก็เสียเปรียบสินะ
แต่ว่าถ้าไม่ซ้อมท่าไม้ตายแล้ว
เอนโดฟุตบอลน่ะไม่ได้มีแค่ท่าไม้ตาย ทั้งการส่งลูกอุบายลูกเตะ มีเรื่องให้ฝึกอีกตั้งมาก
อ๋อถ้าอย่างนั้นนะ ก็ไปซ้อมในที่ที่ไม่มีใครเห็นสิท่าไม้ตายเนอะ
แล้วที่แบบนั้นจะไปหาที่ไหนกันน่ะ
แต่มันก็จำเป็นนะ
โย่ซ็อกเกอร์ไซบอร์ก นี่พวกนายไม่ไปสอดแนมไรมงกับเขาเหรอ
คิดโดแห่งเทโคคุ
เสียเวลาเปล่าๆพวกเราได้ชนะข้อมูลของไรมงเรียบร้อยแล้ว <laughs> จะบอกว่า simulation สมบูรณ์แบบอย่างนั้นสินะแต่ยังไงก็ปรากฏได้แต่ข้อมูลน่ะ ฉันจะให้ข้อมูลที่พวกนายไม่มีก็แล้วกัน นายต้องการอะไร ก็แค่อยากทำลายไรมงให้ได้ชัวร์ๆนะสิ เอาเป็นว่าพวกนั้นไม่ธรรมดาหรอก เพราะพวกนั้น มันบ้าเนี่ย
บ้าเหรอ
นั่นเป็นข้อมูลเหรอใช่ ที่จริงแล้วฉันก็อธิบายไม่ถูกหรอกนะ แนะนำให้ไปพิสูจน์ด้วยตาของตัวเองอะ จริงสิ ผู้รักษาประตูชื่อเอนโดมาโมรุ หมอนั่นเรียกว่าบ้าตัวพ่อเลยแล้วนะ
บ้ากับบ้าตัวพ่อ
ก็จริงอยู่เป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้ป้อนไว้
แชะถ่ายไว้
มุมมอง
พวกนั้นมาเยอะกว่าเดิมอีก วันนี้ของซ้อมท่าไม้ตายไม่ได้สินะครับ
ดี
ฟุตบอลน่ะไม่ได้มีแค่ท่าไม้ตายผ่อนคลายซะหน่อยสิแล้วก็ฝึกพื้นฐานให้แน่นเลย
คงหยุดอุ้ยหนักมือไปแล้วนะครับโอ้เบา
โทษที
เฮ้ย มีอะไรกำลังมาน่ะ
เอ๊ะอะไรหรือ10 ล้อ
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็ไปซ้อมในที่ที่ไม่มีใครเห็นสิ
บ้าจริง มันจะมีที่ไหนล่ะที่แบบนั้น
ง่ายหนูไรมงอยู่ที่นี่เองเหรอ
ป้าป๋า
เรียกว่าผู้อำนวยการสิที่นี่ไม่ใช่ที่บ้านนะนัสึมิ
แปลกจังเลยอะที่ป้าป๋ามาที่โรงเรียนแบบนี้ค่ะ
ก็มีประชุมเรื่องปรับปรุงตึกเรียนน่ะ ต้องจัดการแปลนของตึกเรียนเก่าให้หมดนะ อะไรอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่มีใครจำได้เลย
ผอ.คะ
ฮะ
เดี๋ยวหนูจะช่วยดีไหมคะ
ดาบ10 ล้
ถึงจะมาสอดแนมมันโอเวอร์ไปมาก คราวนี้เป็นสถานีโทรทัศน์เหรอ
เฮ้ยบ้าเหรอเห็นไหมนะมีเรดาร์อันเบิ่มเทิมเลยนี่มันจะรบกันเลยหรือยังไงเนี่ย
พวกนั้นน่ะเป็นใครอะ
คู่ต่อสู้ต่อไปยังไงล่ะ
คู่ต่อสู้ต่อไป
สมาชิกของโรงเรียนมิคาเงะเซโนชนะสร้างฐานข้อมูลเอาไว้อะค่ะอย่างสถิติที่แข่งผ่านมาหรือทีมที่อาจจะต้องทำการแข่งด้วยแล้วก็มาจริงๆด้วยล่ะ เอสไตรเกอร์ชื่อชิโมซึรุอาราตะส่วนกัปตันและก็ผู้รักษาประตูคือซึงิโมริทาเคชิ
มาสอดแนมแบบจริงจังเลยนะเนี่ยลางไม่ดีเลย
ไม่ต้องไปสนใจหรอกมาซ้อมลูกเตะต่อ
<laughs> เพราะนัสมิมาช่วยงานก็เลยเสร็จเร็วนะเนี่ย พักสักหน่อยไหมล่ะฮะ
ได้สิคะงั้นเดี๋ยวตรงนี้เสร็จแล้วจะไปชงชาให้แล้วกันนะคะ ป้าป๋ามานี่หน่อยสิคะ
มีอะไรเหรอ
เนี่ยที่นี่มันคืออะไรเหรอคะ
ตายจริง ที่นี่มัน
เอาละต่อไปมาซึโนะ โอเคต่อไปคาเกโนะ พวกนั้นน่ะเดินเข้ามาแล้วล่ะ อ่ะหยุดก่อนทุกคนขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง กัปตันทีมมิคาเงะเซนโนสิเนะ อย่าเข้ามาในสนามขณะซ้อมได้มา
ทำไมถึงไม่ซ้อมท่าไม้ตายล่ะฮะ
เอ๊ะ
ป่านนี้ซ่อนไปก็เปล่าประโยชน์พวกเราวิเคราะห์ความสามารถของพวกนายทุกคนเอาไว้แล้วล่ะ
โอ้
ประเมินไว้ที่ D- ไม่มีทางชนะพวกเราได้ 100%
ถ้ายังไม่แข่งกันนะแล้วจะรู้ได้ยังไงเล่า
แข่งกันเหรอ นี่เป็นแค่งานกำจัดแมลงเท่านั้น
อะไรแมลงบ้าบออะไรฮะ
ชักโมโหแล้วนะ
สวย
เร็วมากเลย
เดี๋ยวฉันไล่มันไปเอง
ไม่ต้อง
ทำไมเหรอ ไฟลุกโชนเลย
ถอนคำพูดที่ว่าพวกเราเป็นแมลงด้วย
เราก็แค่พูดความจริง
ไม่คิดว่าจะไม่เข้าใจกัน
ไม่มีวัน ยกโทษให้แล้ว งั้นเดี๋ยวได้เห็นท่าไม้ตายของพวกเราแน่มาแข่งกันเดี๋ยวนี้เลย นักเตะ
แข่งสายฟ้า นักเตะ
แข่งสายฟ้า มายิงคนละลูก ตัดสินว่าจะรับได้หรือไม่ได้อะโอเคไหม
พวกเราไม่ยอมรับความจำเป็นนั้น
นั่นมันพวกนายพวกเราก็ไม่ยอมรับเหมือนกัน
เรื่องอะไร
ก็ความรู้สึกของพวกเราทุกคน
ไม่เข้าใจทำไมเป็นแบบนั้น
ก็บอกว่า ยอมรับไม่ได้ที่พวกนายนะหาว่าพวกเราชนะพวกนายไม่ได้ยังไงเล่า
ก็เลยอยากพิสูจน์ความจริงเหรอ
เออ ก็ใช่อะสิ
เข้าใจแล้ว
อาชโยเข้าใจสักทีนะคอยดูนะ จะไม่แพ้เด็ดขาดเลย
เฮ้ย
พวกเนี้ยคุยด้วยแล้วเหนื่อยจังแฮะ
เอนโดต้องรับให้ได้เลยนะ
ฝากด้วยนะครับกัปตัน
ได้วางใจได้เลย
งั้นเริ่มเลยนะ
เข้ามาเลย
อุ้ย
อะไรกัน
อาคีสลาตัน
อาคีสลาตันโอ้ยบัดเลิกเลือดเดือด
อัคคีสลาตันอย่างนั้นเหรอ
วืดเลย
ทำไมหมอนั่น
นอกจากวิเคราะห์ความสามารถของทางนี้แล้ว ยังถึงกับก๊อปปี้ท่าไม้ตายกันเลยหรือนี่
ฉันเตะเอง
โกเอนจิ
ต้องเข้านะโกเอนจิ
อาคีสลาตันน่ะเป็นท่าไม้ตายนายนะ
ให้พวกมันรู้เลยว่าของก๊อปปี้สู้ของจริงไม่ได้ดอก
ช่วยด้วยนะ
แก้ความคลาดเคลื่อนสนาม 1.2 ยูนิตเป้าหมายเบอร์ 10 พลัง 707 ตรงตามข้อมูล
อัคคีสลาตัน
พิสูจน์ของแท้
ฮะ
ไง
กันทั้งคณะเลย
จบการพิสูจน์แล้ว
หืม เอ๊ะนั่นคุณโดมอนนี่
ทำไมยังไม่เปลี่ยนชุดอีกอะ
สุดยอดเลยยังซ้อมอยู่เหรอเนี่ย
ที่ไหนล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ของวันนี้ส่งไปแล้วครับ ครับ สภาพของผู้เล่นสมบูรณ์แล้วนะ
เรียบร้อยครับ เกมเป็นไปอย่างที่เราคิดแน่นอนครับ
งานของเธอคือทำให้พวกผู้เล่น ทำตามคำสั่งเพื่อชัยชนะ จัดการให้ดีล่ะ
โค้ชครับเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วครับ
ดีมาก ตรวจสอบรูปแบบทุกคนตามข้อมูลล่าสุดกันเลย ครับครับ
ดูจากข้อมูลของทีมที่แข่งกับมิคาเงะเซโนที่ผ่านมา พวกเขาก็เล่นฟุตบอลอย่างแม่นยำแล้วก็สุขุมดีอะค่ะ
ฮะ0 0 0 0ไม่เคยเสียแต้มสักครั้งเลยเหรอ
ค่ะ ตั้งแต่มีซึงิโมริเป็นผู้รักษาประตูก็ไม่เคยเสียสักคะแนนเลยอะค่ะ ดีจริง ๆ เลย
เอาละ ถ้าอย่างนั้นพวกเราจะเป็นทีมแรกที่ทำลายประตูนั้น เครื่องร้อนแล้วล่ะ
มันใช่เวลามาฮึดแบบไร้เหตุผลเหรอ
อ๋อ
นอกจากจะถูกก๊อปปี้อัคคีสลาตันแล้ว มันก็ยังรับลูกอย่างแม่นยำด้วย
ที่บอกว่ารู้ข้อมูลทั้งหมดของพวกเราแล้วเนี่ยจริงหรือเปล่านะ
มังกรสลาตันก็อาจจะใช้ไม่ได้ซะด้วยดิ
เผลอๆอาจถึงอสนีบาตฟาดพิภพ
ต้องคิดกลยุทธ์แล้วล่ะงานนี้
ถ้างั้นก็คิดท่าไม้ตายใหม่แล้วกัน
ก็เพราะว่าทำไม่ได้ถึงได้กลุ้มอยู่นี่ไงเล่า
ถ้าขืนไปซ้อมที่ริมแม่น้ำหรือลานหอสูง ก็คงต้องรู้ในเวลาไม่นานแน่
ทุกคนคุณอาสมิเรียกนะ
อะไรเนี่ย เรียกมาแล้วก็ไม่อยู่เหรอ
แต่ว่าที่นี่ดูหยองๆนะ
ใช่
ที่นี่คือประตูที่เปิดไม่ได้หนึ่งใน7สิ่งแปลกประหลาดของไรมง เมื่อก่อนจู่ๆก็มีนักเรียนหายตัวไปจากที่นี่ แล้วตั้งแต่นั้นใครที่เข้ามาที่นี่ก็จะกลับออกไปอีกไม่ได้เลย
เปิดแล้วนั่นน่ะ
มาแล้ว
ใครอยู่ด้วย
มากันครบแล้วใช่ไหม
จะเฮ้ย
หายใจไม่ทั่วท้อง
ฉันเหลือเกิน
เอาล่ะเข้ามาได้
ที่นี่คือ
ที่ฝึกพิเศษลับของอินาซึมะอีเลฟเว่นในตำนานโรงฝึกอินาบิคาริ
จริงๆเหรอ ของอินาซึมะอีเลฟเว่นจริงๆเหรอ
ก็ใช่สิ
นี่เธอรู้ได้ยังไงว่ามีที่นี่อยู่
ก็หาเจอไง
นี่มันโรงฝึกอินาบิคาริของอินาซึมะอีเลฟเว่น
อินาซึมะอีเลฟเว่นเหรอคะ
จริงสิ ได้ยินว่าถูกฝังไปแล้วแต่ยังอยู่เหรอเนี่ย ที่นี่น่ะเห็นว่าเป็นที่ที่ให้กำเนิดท่าไม้ตายทั้งหลายเลยนะ
ปรับปรุงมาแล้วนะ ในฐานะโรงฝึกซ้อมท่าไม้ตาย
เอ๊ะแล้วเราใช้ได้เหรอ
มีแล้วไม่ใช้ก็เสียดายแย่นะสิ
อ๋อจริงๆนะโหยอดเลยขอบคุณนะ
ฉันก็แค่ไม่อยากให้โรงเรียนขายหน้าเพราะพวกเธอจะมาแพ้แบบหมดรูปต่างหากล่ะ
รู้แล้วล่ะนะ เฮ้ยโอ้ยเครื่องร้อนขึ้นมาแล้ว
ประตูนี้ตั้งเวลาล็อกเอาไว้ และจะไม่เปิดจนกว่าการฝึกซ้อมต่อเนื่องจะจบ พยายามเข้าล่ะ
เฮ้ยที่นี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้โหเราจะฝึกท่าไม้ตายได้ยังไงกันเล่า
ตายหรอกจะฆ่ากันยังไง ตัวตนของฉันจะหายไปแล้ว
แบบนี้มันได้ฝึกท่าไม้ตายตรงไหนกันล่ะเนี่ย
น่าหนุกนี่ลองกันสักตั้งสิ อินาซึมะอีเลฟเว่นนั่นน่ะก็ฝึกที่นี่สินะ ถ้าผ่านการฝึกตรงนี้ไปได้ต้องเห็นทางใหม่แน่
โอ้โหมาเป็นชุดเลย
ไหวไหมเนี่ย
ข้างในน่ะมีอะไรก็ไม่รู้
ไม่ต้องห่วงหรอก พวกเขาจะต้อง กลับออกมาอย่างเติบโตขึ้นมากแน่ เพราะโรงฝึกอินาบิคาริมีเพื่อสิ่งนั้น
โอ้ย
นึกว่าจะตายซะแล้ว
อินาซึมะอีเลฟเว่นก็ฝึกกันแบบนี้ล่ะ
ตายแล้ว
สรุปก็ไม่ได้ท่าไม้ตายใหม่เลยไปเอากล่องปฐมพยาบาล
กันหน่อยสิ เราได้ฝึกเหมือนกับอินาซึมะอีเลฟเว่นในตำนานเลยนะ
ถูกต้องแล้ว การฝึกนี้ไม่สูญเปล่าหรอก
เอาละ1 อาทิตย์กว่าจะแข่งเราจะฝึกทุกวันเลย
ไม่เอาแล้วไม่เอาอีกแล้วฝึกแบบนี้มีประโยชน์ตรงไหนกันเนี่ย เป็นชุด
เอาเลย
ไว้
เออ เออ
โอ้ เฮ้ยฝนเย็นดีจังเลย
ใกล้วันแข่งแล้ว อย่าให้ตัวเย็นจนเป็นหวัดแล้ว
เออค่ะ รู้แล้ว
ก็บอกว่าไม่เอาอีกแล้วไงล่ะ เออ
เฮ้ย นี่นะเหรอสนามฟุตบอลน่ะ
จะมีเสาอากาศหรือไม่มีก็ตามไม่เกี่ยวกับฟุตบอลหรอก ไปกันเถอะ
โย่
นายเองเหรอ
คราวก่อนนะถึงจะเสียท่าไปแต่วันนี้ฉันไม่แพ้แน่นอน
ฉันรู้เปอร์เซ็นต์การชนะของพวกนายแล้ว
เอ๊ะ สักเท่าไหร่ล่ะ
อย่ารู้ดีกว่า
好きになった気持ち誰にも隠せない。このときめきこうしたら伝えられる。おでんボーイおでんがレトロモダンな食べ物人気者好きなんだもの。はんぺん食べてるのに大根の誘惑、青のりスパンコール、心乱れる私。メインディッシュはおでん、別腹でも一本、いつも近くにいたのに気づかなかったよ。牛すじ一筋噛みしめて、つゆの香りに包まれて、好きだってこと分かってしまったから。青春おでん。
การแข่งกับมิคาเงะเซนโนเริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้ละได้เวลาโชว์ฝีมือจากการฝึกที่อินาบิคาริ พลังของพวกเราที่กำเนิดใหม่ จะทำลายข้อมูลเก่าให้หมดเลย ตอนหน้านักแข่งแข้งสายฟ้าตอนซ็อกเกอร์ไซบอร์กอันน่ากลัว นี่แหละฟุตบอลแบบล้ำมิติ กัปตันกับคำสอนในวันนี้ ถ้าผ่านการฝึกไปได้ ต้องเห็นทางใหม่แน่ ครับผม